ขณะที่มีรายงานท่านผู้ชม คุณภูมิธรรม เวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าตอนนี้ การตั้งรัฐบาลใกล้จะแล้วเสร็จ ไม่เกิน สิบห้า กันยายนน่าจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้เนื่องจากทุกขั้นตอนจะดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการนำชื่อขึ้นทูลเกล้าการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณและการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา การตรวจคุณสมบัติขณะนี้รายชื่อรัฐมนตรีที่ได้เสนอไปได้ถูกส่งกลับมาแล้ว
ที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีไม่น่าจะมีปัญหาเพราะคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดใหญ่ได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วค่ะ
ไม่น่าจะมีปัญหา ชุดใหญ่นี้ก็แปลว่ามีนักกฎหมายสำคัญเลย
อาจารย์มีชัย มีอาจารย์มีชัยมีคุณวิษณุนะคะ
คนมีชัยฤชุพันธ์คนวิศนุเครืองามอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลก็เอ่อก็ใกล้แล้วเสร็จนะครับ อย่างที่เรียนไว้ ว่าถ้าไม่เกินประมาณช่วง สิบห้า เนี่ยน่าจะสามารถเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้ แสดงว่าน่าจะมีการ นำชื่อเสนอทูลเกล้าแล้วก็โปรดเกล้าลงมาสามารถถวายสัตย์แล้วก็แถลงนโยบายให้เสร็จแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า ก็ไม่น่ามีข้อกังวลนะครับ เพราะว่าทางสลคกับสำนักกฤษฎีกาเนี่ยได้นำเสนอชื่อ แล้วก็ได้มีคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดใหญ่นะครับ ได้ตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าในรายละเอียดทั้งหมดเท่าที่ สองสามคณะนี้ได้ดำเนินการนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจแล้วล่ะสำหรับการที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลภายใต้กฎหมายที่เราควบคุมอยู่ ก็ดูผลอีกทีหนึ่งครับ ยังไม่สะเด็ดน้ำก็เดี๋ยวรอให้ชัดเจนแล้วก็ จะทราบอีกทีก็เมื่อมีการโปรดเกล้าลงมานะครับเรา
แต่ถือได้ว่าคุณสมบัติน่าจะครบถ้วนไม่มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนตัวแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูผลอีกทีนะครับ แต่คิดว่าโดยรวมเท่าที่ทราบก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่มีปัญหา
ตามกรอบเวลาเดิมไม่เกินสิบห้ากันยายน
จะพยายามครับ
อ่ะอ่านี่ยืนยันว่าเป็นข่าวการเมือง อ่ะที่เห็นอยู่เนี่ยหลายคนคงงง เอาตำนานของลิเวอร์พูลกับแมนยูมาฟังเรื่องตั้งรัฐบาลด้วยนะ อ่าท่านผู้ชมจะเห็นเลยซ้ายสุดเนี่ยเจสันแมคอาเทียนักเตะลิเวอร์พูลขวานี่พอลอินช์
ค่ะ
อ่ะถัดมานี่ล็อบบี้ฟาวเลอร์ภาพกว้างเถอะ อ่านักเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลแมนยูนี่คงอ่ามีความงงๆนิดหน่อยนี่มีหลายคนเลยนั่น อ่าดไวท์ยอร์กใช่ไหมใส่หมวกสีขาวอ่ะดไวท์ยอร์กใช่
ค่ะ ค่ะ
นี่ เอ่อ นักเตะระดับตำนานลิเวอร์พูลแมนยู เอ่ออันที่เรามาร่วมในการแถลงเรื่องเกี่ยวกับการตั้งรัฐบาลนะอันนี้เห็นไหมใช่ใช่ไหมดไวท์ยอร์กใช่แน่เลย นี่
ค่ะ
<laughs> งงไหม ไอ้ทางนี้บอกงง เอาไม่ต้องงง นักข่าวบังเอิญถามเรื่องนี้ไง ขณะที่คุณชูศักดิ์สิรินิลว่าที่รัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีและดูแลฝ่ายกฎหมายเมื่อวานนี้บอกเลย ประเด็นที่อดีตสวสมชายแสวงการซึ่งเป็นคนยื่นเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ถอดถอนคุณเศรษฐาไปกรณีตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรี ปูดว่ามี สิบเอ็ด รัฐมนตรีทีเดียวที่ติดคดี คุณชูศักดิ์เมื่อวานนี้บอกว่ายังไง คณะทำงานที่รับผิดชอบส่งเรื่องให้พิจารณาตรวจสอบครบถ้วนกระบวนความในส่วนนี้ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องกรณีที่กังวลกันเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันนี้ข้อที่หนึ่ง
กับเรื่องจริยธรรมค่ะ
เป็นข้อที่สอง
เรื่องเหล่านี้จะต้องมีคำวินิจฉัยชี้ขาดหรือได้รับการชี้ขาดจากปปช
แต่ที่อ้างอิงมามันยังไม่ถึง
มันยังไม่ถึงขั้นนั้นมันยังไม่สิ้นสุดมันยังไม่ได้ข้อยุติค่ะ
ที่ผ่านมาใครไปร้องปปชรับเรื่องแต่จะผิดหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งปปชข้อที่หนึ่งยังไม่ชี้มูลเลยแค่ไปร้องเรียน ถ้าทำกันแบบนี้ใครแค่ถูกร้องแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ มันจะกลายเป็นว่าจะไม่มีใครได้รับการแต่งตั้งเลยแค่คนไปร้องปปช
จะไม่ได้รับการแต่งตั้ง ค่ะ
เพราะ กฎหมายเนี่ย คนที่ยังไม่มีคำวินิจฉัย ก็ต้องถือว่าบริสุทธิ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนชูศักดิ์บอกเลย กรณีข่าวสิบเอ็ดรัฐมนตรี ที่ปูดกันออกมาไม่รู้มีจุดประสงค์อะไร ถ้าการเมืองไทยเป็นแบบนี้ เรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องที่ร้องยังไม่จบสุดท้าย ติดลมประเทศเดินหน้าไม่ได้เลยนะ
ใครถูกร้อง แล้วท้ายสุดไม่ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี ผมว่ามัน เอาไปเอามาคนจะไม่รับแต่งตั้งกันทั้งหมดนะ <laughs> ถูกไหม อันนี้อันนี้ต้องพูดด้วยความเป็นธรรม หรือว่าลองไปสักยี่สิบคนท้ายสุดก็บอกว่าอยู่ที่ปปช คนเหล่านี้จะไม่รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีเลยคุณไปดูว่าที่รัฐมนตรีไปไปถามว่าเดือคนนี้ผิดหรือยัง คนนี้ถูกชี้มูลอะไรบ้างไม่มีผมผมไม่ทราบไปตรงอะไรแต่ว่าก็ก็ต้องรู้ว่าเนี่ยการเมืองไทยมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ มันก็ไปอะไรติดลมอะไรบางบางสิ่งบางอย่างไปประเทศมันเดินไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ส่วนตัวผมเนี่ยตราบใดที่คนยังไม่มีคำวินิจฉัยคำพิพากษาอะไรว่าเขาเขาผิด เราก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนเขาบริสุทธิ์ ไม่งั้นมันประเทศมันเดินไม่ได้หรอกครับ
อ้าวนี่ไงเดี๋ยวต้องตามกันดูแต่ เออ ก็ต้องไปลุ้นกันต่อแหละ <laughs> เออ มันไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้จริงๆนะ
ค่ะ
ถึงแม้คราวนี้ จะเอาผู้ที่ยกร่างรัฐธรรมนูญเลย
คุณมีชัยฤชุพันธ์
ไอ้ที่กำหนดเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์กับเรื่องจริยธรรมมาไว้เนี่ย
ค่ะ
ไปถามมาแล้วแต่เราไม่รู้ตอบ อาถามครบไหมเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้น ย้อนกลับมาโผที่ตามไทม์ไลน์คาดว่าจะได้นำเรื่องชื่อขึ้นทูลเกล้าวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ สี่ กันยาค่ะ
เพื่อจะได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
น่าจะช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยาค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามเดิมเราตรวจสอบกันแบบเร็วๆท่านผู้ชมอ่ะขึ้นมาดูสิ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรไม่ควบตำแหน่งอื่นใดนะครับท่านผู้ชม
เป็นนายกอย่างเดียว
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมควบรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงอันดับหนึ่ง
ค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูล
เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเหมือนเดิม
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รองนายกควบรัฐมนตรีคมนาคมเหมือนเดิมค่ะ
แต่รองนายกเศรษฐกิจเดียวจะเป็น
คุณพิชัยชุนหวชิระค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลัง
ส่วนรองนายกคนสุดท้ายเพราะรองนายกมีห้าคน
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีพลังงาน
กระทรวงกลาโหม คนภูมิธรรม นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบรองนายกโดยมีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะ
ทั้งที่ก่อนหน้าตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐานึกว่าเพื่อไทยสุดท้ายไปปรากฏอยู่ในโผของรวมไทยสร้างชาติ กระทรวงมหาดไทย เปลี่ยนแปลงตำแหน่งเดียวของเพื่อไทยครับทุกผู้ชม คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชมาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแทนคุณเกรียงกันตินัน
ค่ะ
ที่เหลือของภูมิใจไทยสามคนเหมือนเดิม
ค่ะ
คุณอนุทินคุณทรงศักดิ์ทองศรีคุณชาดาไทยเศรษฐ์ กระทรวงการคลังเหมือนเดิมทั้งสามตำแหน่ง
คุณพิชัยเป็นว่าการคุณเผ่าภูมิกับคุณจุลพันธ์เป็นรัฐมนตรีช่วยค่ะ
ขณะที่กระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการคนใหม่
คุณพิชัยนริพพันธ์ค่ะ
อ่ะ ขณะที่รัฐมนตรีช่วยสองคนสองพรรคเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ก็คือรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ของภูมิใจไทยณพินทร์ศรีสรรพาง
แล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
กระทรวง กระทรวงคมนาคมเหมือนเดิมทั้งสามตำแหน่ง
ค่ะคุณสุริยะเป็นว่าการคุณมณพรเจริญศรีกับคุณสุรพงษ์ปิยโชติเป็นรัฐมนตรีช่วย
กระทรวงศึกษาเหมือนเดิมทั้งสองตำแหน่ง
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการแล้วก็คุณสุรศักดิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ
กระทรวงเกษตรเปลี่ยนหมดเลยมาจากโควต้าของกลุ่มคุณธรรมนัสหมดเลย
ว่าการก็คือคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยก็คือคุณอัคราพรหมเผ่าน้องชายร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็มีชื่อของคุณอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยเกษตรเป็นคุณพ่อของคุณอรรถกร
แต่หลักการของคุณธรรมนัสยังอยู่ก็คือกระทรวงนี้พรรคเดียวไม่ใช่พรรคเราสิกลุ่มเดียว
ค่ะ
ไม่มีพรรคอื่นเลยท่านผู้ชม ถึงแม้จะมาต่างโควต้าก็ตามที
อืม
อย่างที่บอกไปเนี่ยนะ อ่ะกระทรวงสาธารณสุขเปลี่ยนแปลงตรงรัฐมนตรีช่วย ว่าการเหมือนเดิมคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคือคุณเดชอิศขาวทองจากประชาธิปัตย์
เปลี่ยนจากคุณสันติพร้อมพัฒน์ที่ไปเป็นฝ่ายค้านพลังประชารัฐ
ค่ะ
ส่วนกรณีของสำนักนายกเป็นสองคนคนเดิมหนึ่ง
คุณจิรพรสินธุไพร
คนที่เปลี่ยนจากคุณอะไรนะ ที่มาจากกระทรวงต่างประเทศอ่ะ เปลี่ยนเป็น
คุณจักรพงศ์คุณจักรพงศ์
คุณจักรพงษ์แสงมณี
ค่ะ
พ้นจากตำแหน่งโดยคุณชูศักดิ์สิรินิน
มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแทนนะคะ
กระทรวงต่างประเทศเหมือนเดิม
คุณมาริศเสงี่ยมพงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการ
เพื่อไทย กระทรวงยุติธรรมเหมือนเดิม
พันตำรวจทวีสอดส่องค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการค่ะ
จากพรรคประชาชาติ กระทรวงทรัพยากรคนใหม่
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐมนตรีท่องเที่ยวคนใหม่
คุณสรวงศ์เทียนทองค่ะ
มาแทนที่
คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
ซึ่งถ้าดูโผแล้วพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ได้โยกไปกระทรวงไหนไปเป็นสส รัฐมนตรีวัฒนธรรมเหมือนเดิม
คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
พรรคชาติไทยพัฒนาเหมือนเดิม
ก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
รัฐมนตรีอุตสาหกรรมเปลี่ยนแต่พรรคเดิม
คนใหม่คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ค่ะ
จากรวมไทยสร้างชาติมาแทนที่คุณพิมพัฒนาวิชัยกุล แรงงานภูมิใจไทยเหมือนเดิม
พิพัฒน์รัชกิจประการ
อวภูมิใจไทยเหมือนเดิม
คุณสุภมาศอิสระภักดี
ส่วนดิจิทัลเพื่อไทยเหมือนเดิม
คุณประเสริฐจันทระรวงทองค่ะ
อ่ะนี่เป็นภาพคำตรีไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะเห็นบอกว่านิ่งแล้วถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ขณะที่เมื่อวาน ประเด็นเรื่องกรณีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนมาเป็นรัฐมนตรีทรัพยากร คุณเดชอิศขาวทองมาเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
สาธารณสุข
จากประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ นักข่าวถามเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกรณีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าประชาธิปัตย์อดีตรัฐมนตรี พูดถึงพรรคเพื่อไทยว่าที่สุด ยังไม่ก้าวพ้นครอบครัว คุณสรวงศ์ตอบคำถามนี้โดยบอกว่าคนที่พูดเอง
ต้องก้าว
ต้องก้าวข้ามต้องก้าวให้ข้ามทักษิณก่อน
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ผมว่า คนพูดเองต้องก้าวให้ข้ามทักษิณก่อนครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมันปรากฏออกมาแล้วนะครับว่าเราทำทุกอย่างเนี่ยตามระเบียบข้อบังคับพรรค นะครับตามมติพรรคมติกรรมการบริหารพรรค ไม่มีใครทั้งสิ้นที่จะมาครอบงำพรรคเราได้แน่นอนนะครับแต่ในสิ่งที่ ท่านหัวหน้าหรือท่านนายกนะครับได้ให้สัมภาษณ์ไปตอนที่ลงพื้นที่ จังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็ก็ฝาก พี่น้องสื่อมวลชนด้วยครับบางทีบางข่าวบางอะไรที่มันไม่ได้สำคัญก็อย่าไปตีข่าวเลยครับให้ให้ประเทศมันเดินหน้าแล้วทำงานกันดีกว่านะครับกลับขอบพระคุณครับ
อ่ะอันนี้ผมยังสงสัยที่นายกแพทองธารพูดที่สุโขทัยแล้วบอกอย่าไปตีข่าว
เออ มันคือประเด็นเรื่องอะไรใช่ไหมคะ
เรื่องอะไร
ค่ะ
เรื่องคนเสื้อแดงเหรอ ฮะ อ่ะท่านผู้ชม